ขอบคุณก่อนเด้อ ขอบคุณก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อ้าว ตามความรู้สึกน้องม่อมก่อน <coughs> เป็นจั่งใด ดีใจบ่ได้เงินแล้ว
ดีใจ
เอา ขอบคุณเพิ่นอีกครั้งแน่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ให้ขอบคุณหลายๆ เด้อ
สบายดี
บ๊ายบายเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอยชนบทลาวท่านผู้ชม ท่านผู้ชม EP นี้ก็บ่าวจอยก็ได้รับเป็นสะพานบุญอีกครั้งเนาะ ได้เดินทางมาบ้านหนองแดงท่านผู้ชม เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ้านหนองแดงกับบ้านบ่าวจอยก็ระยะทางก็ห่างกันประมาณ 20 กว่ากิโลเนาะ มื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญท่านผู้ชม รับเงินมามอบให้กับสาวม่อมท่านผู้ชม เงินจำนวน 1,500 บาทท่านผู้ชม ให้สาวม่อมเพิ่น เพราะว่าวันที่ 8 บุญบั้งไฟบ้านบ่าวจอยเนาะ สาวม่อมเพิ่นอยากไปเที่ยวบุญไปทำบุญว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะท่านผู้ชม จำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะ เดี๋ยวสิไปหาน้องเพิ่นเลยท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
สบายดีน้องม่อม
โดย สบายดี
โอ้ มื้อนี้แฮงแต่งตัวงามเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปไฮ่ไปสวนบ่มื้อนี้
บ่ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสละ
เว้าดังๆ เลยน้องเอ้ย เว้าดังๆ นะ ยาย อันนั้นเลย เว้าดังๆ เลย
เจ็บคอก็บ่ได้ดังแล้วมื้อ
เจ็บคอ
โอ้ย
อ้าว อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ คนเจ็บไข้ได้หนาวดุเด้ซุมื้อนี้ เป็นหวัด เป็นหวัดบ่
โดย เวลา
เป็นหวัดเนาะ
โดย
เออ เว้าเสียงดังใน อ้ายบ่มีไมค์กับมันนะ เดี๋ยวผู้ชมเพิ่นบ่ได้ยินได้เนาะ <laughs> โอ้ หลายมื้อเนาะบ่ได้มาหากันเนาะ
แม่น
ได้จักมื้อแล้วนับอยู่บ่
บ่ได้นับ
ได้หลายทิศเติบ มันได้ละ 2 ทิศเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ตั้งแต่มื้ออันนั้น มื้อฝนพุ้นเด้เนาะ
แม่น
มื้อฝนฮะ
มื้อฝน
โอ้ จั่งได้มาหาเพิ่น อ้ายก็กายไปกายมาดอก บ่ได้แว่ ฟ้าว มีแต่เวียกด่วน เวียกกับอันฟ้าว นี่เลยมีโอกาส มีผู้ใหญ่เพิ่นติดต่อมา ให้มาเป็นสะพานบุญ ให้น้อง มอบเงินให้น้องม่อม ว่าซั่นซะ เงินไปหยังก็ไปเล่นบุญบ่ ไปเที่ยวบุญเนาะ
โดย แม่นละ
บุญบั้งไฟบ้านอ้ายพอดีเนาะ โอ้ ได้พ้อกันอยู่บ่เนาะ มาหานี่เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพาเที่ยวบุญ วันที่ 8 ท่านผู้ชม บุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟบ้านบ่าวจอยเนาะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำบุญบั้งไฟ เป็นงานสุดท้ายของปีเลย จะว่างานสุดท้ายของประเทศลาวมั้ง เพราะว่าเดือน 7 เดือน 7 เนาะ เดือน 7 วันที่ 8 ท่านผู้ชม แต่ว่างานสุดท้ายของปีท่านผู้ชมเพราะว่ามีการลงไห้ลงหน้าเรียบร้อยแล้ว น้องม่อมเพิ่นก็อยากไปทำบุญไปเที่ยวพร้อมเนาะ
โดย
พอได้ไปเห็นเลยไปผ่อนคลายว่าซั่นซะเนาะ ช่วงที่อ้ายบ่ได้มาไปทางใดไปเสียหญ้าให้บ่หรือไปทางใด
ไปเสียหญ้าให้เสียหญ้ามัน
โอ้ FC ว่ามื้อหน้าให้ไปอันนั้นเด้อเพิ่นว่าไปถ่ายเพิ่นเสียหญ้ามันในเด้อว่า ให้อ้ายไปนำได้บ่
ไป
ไปเนาะ
โอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นเด้มันสาวม่อมตัวบ่หรือว่าแนวใด ว่าแต่ไปเสียหญ้ามันบ่เห็นไปจักเทื่อ ให้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งมาแล้วเนาะ อยากมืดๆเนาะมื้อนี้เป็นไงเนาะ ที่จริงก็คนก็งามหั่นแหละ แต่ว่าภาพมันมืดหน่อยนึง เนาะ งามบ่ งามหั่นแหละ น้องม่อมสาวงามบ้านป่าเนี่ยเนาะ เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านมื้อนี้บ่ได้ไปเพราะว่ามื้อก่อนก็ไปเสียหญ้าใกล้แล้วแล้วบ่เสียหญ้า
โอ้ใกล้สิแล้วนะ ยัง2-3มื้อนี่ก็แล้วนะ
โอ้ ก็ เสียคู่มือเลยเนาะ
เสียคู่มือแล้ว
ช่วงนี้บ่ได้ไปรับจ้างบ่ช่วงนี้
บ่มีไผจ้าง
เขายังบ่ได้จ้างเสียหญ้ามันกันบ่ คันเพิ่นจ้างวันเท่าใด
มัน50,000กีบ
โอ้ซุมื้อนี้ก็ยัง50,000กีบบ่
โดย
50,000กีบก็วันละ100บาทท่านผู้ชมบางเทื่อบ่ฮอดซ้ำวัน100บาทไปเสียหญ้าเฮาไปเสียหญ้านี่ไปเสียหญ้าเขานี่ ของกิน กับข้าวนี่กินนำเขาบ่
กินแต่ของกินบัดข้าวเขาเองมันนี่ถือมาแต่เฮือน
โอ้ข้าวนี่ข้าวเฮา
โดย
แต่ว่ากับข้าวนี่ของเพิ่น
โดย
แสดงว่าเพิ่นเลี้ยงกับข้าวเนาะ โอ้วันละ100บาทท่านผู้ชม50,000กีบ50,000กีบบางเทื่อก็บ่ฮอดซ้ำ ก็ประมาณ90บาท โอ้ค่าแรงงานเนาะถูกเลย ช่วงนี้อยู่ลาวเงินเฟ้อแน่ค่าแรงงานถูก การรับจ้างก็พอจะได้อยู่พอจะได้กินนั่นละ บ่พอมีอันเก็บดอกพอได้รายวัน เนาะ อันไปรับจ้างนอกจากไปเสียหญ้าแล้วเฮ็ดหยังแหน่เขาเคยจ้าง เจ้าเคยไป
เขาไปจ้างยังอะคันว่าเขาจ้างใครได้ไป เขาจ้างอยากเฮ็ดนะ
โอ้ ปัดลกมันในยามเขาลกมันเจ้าก็ได้เคยไปรับจ้างอยู่บ่
ไป
ไปเนาะ
โดย
อ๋อ ยาม วันเท่าไดลกมันมัน
มันก็วัน60,000 70,000นะ
โอ้ บุ
เพราะว่ามันหนักๆเนี่ย
เอองานหนักได้ตัวนี้เลย โอ้ ไก่ก็ขัน ไปจับไก่มาต้มกินซะไป ไปแม่สาวผู้ไทย จับไก่มาต้มกินซะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
เออ ไก่หลายบ่เฮือนเจ้า เลี้ยงบ่ไก่
เลี้ยงอยู่แต่มันบ่เป็น คันมันใหญ่ๆ มาแล้วนี่มันตาย เป็นแนวนั้นแนวนี้
เป็นพาก เป็นพาก ย่านว่าไก่หลายต้มกินนะ ตอนเช้าๆ นี่ มารอบเช้าได้ท่านผู้ชมมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวจ่อยมีธุระ จะไปทำบุญแน่ท่านผู้ชม ไปทำบุญเนี่ย ไปทำธุระเกี่ยวกับเฮือนอันนั้นน้องสุกใน แล่นเต้นเอกสารใบยั่งยืนจากนายบ้านเนาะ หลังจากนี้จะลงไปเฮ็ด <coughs> ภายในมื้อเดียวนี่บ่าวจ่อยจะเดินทางไปสามที่มื้อนี้เนาะ นอกจากไปมาหาน้องม่อม แล้วก็ไปหาน้องสุก แล้วก็สิเดินทางไปเมืองพลาน เมืองพลานไซท่านผู้ชม ไปทำบุญร่วมกับพระอาจารย์หลวงตาทองนาคเนาะ ที่วัดพลานไซท่านผู้ชม แจกของทำบุญช่วยเหลือให้กับครอบครัวทุกข์ยากในเมืองพลานไซท่านผู้ชม หลังจากจบคลิปนี้ก็จะได้เดินทางต่ออีก ถือว่ามื้อนี้งานหลายเวียกหลายมื้อนี้ มีโอกาสได้แวะมาหาสาวม่อมแต่เช้าๆ แต่ 6-7 โมงพุ้นเนาะ กินข้าวแล้วบ่ ฮะ
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินบ่นี่ ปะโธ่ 7 โมง 8 โมงแล้วยังบ่ได้กินข้าว โอ้ ลดหุ่นแน่เนาะ ลดหุ่นบ่หรือว่าแนวใด
โอ้ย บ่หิว
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยากกิน
โอ้ ยังบ่อยากกิน เพราะว่ายังบ่หิว
กินข้าวบ่แซ่บเลย บ่สำบาย
บ่สำบาย กินข้าวบ่แซ่บ อ้าว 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 เฮือนเพิ่นทางหลังก็หยุดแล้วเนาะ หยุดการเฮ็ดละ แต่ถามน้องม่อมก่อน เรื่องเฮือนเนาะ น้องม่อม เฮือนทางหลังนี่ เป็นเฮือนพ่อแม่เจ้าบ่ หรือว่าเฮือนอ้ายเจ้า
เฮือนอ้าย
เฮือนอ้ายเนาะ
โดย
โอ้ เฮือนอ้าย ถือว่าเฮือนอ้ายเพิ่นเนาะ บ่แม่นเฮือนพ่อแม่เจ้าเนาะ อ๋อ เป็นเฮือน อันนี้ เป็นเฮือนอ้ายเพิ่นท่านผู้ชมบ่ เมื่อก่อนก็สงสัยน้อง ก็เอาความเว้าจากน้องหั้นแหละเนาะว่าเฮือนพ่อแม่เพิ่นเป็นเฮือนอ้ายเพิ่น เพราะว่าอ้ายผู้ใด อ้ายผู้คน ผู้กกบ่
โดย
โอ้ อ้ายกกเพิ่นเด้ท่านผู้ชม เพิ่นเอาเมียมาแล้วบ่ ยังเนาะ ผู้เอาเมียอยู่บ้านอ้ายนั่น ผู้ใดอีกนะ ผู้ที่
คนที่สี่
คนที่สี่วะนะ
โดย
โอ้ หลายอ้ายเลยซะเนาะ จักคนอ้ายเจ้า
สี่คน
อ้ายสี่คน
โดย น้องสอง
น้องสอง
โดย
หลายคนเติบเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ โอ้ ผู้อยู่บ้านบ่าวจ่อยก็มีผู้หนึ่งเนาะ ผู้นั้นเป็นอ้ายเจ้าอีกเนาะ ผู้นั้นก็เนาะ
โดย
อ้ายสี่คน แล้วก็มีเจ้า แล้วก็มีน้องเจ้าอีกผู้หนึ่งบ่
สอง
เจ้ามีน้องสองบ่
โดย
โอ้ น้องสอง สาม จักคน เป็นเจ็ดคนบ่เฮือนเจ้า อ้ายน้องเจ็ดคน โดย รวมทั้งพ่อแม่เป็นเก้า แม่นบ่
โดย
โอ้ หลายคนอีหลีซะเนาะ สรุปแล้วก็เฮือนทางหลังเป็นเฮือนอ้ายเพิ่นเด้อ จังใดก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ได้ยินมาจากน้องแล้วเนาะ น้องอาจจะตอบไวมามื้อนั้น สรุปแล้วก็เป็นเฮือนอ้าย เฮือนอ้ายเพิ่น แต่ว่าตอนนี้ก็หยุดแล้วเนาะ หยุดการสร้างแล้วเนาะ เพราะว่าหมดเงินบ่ หรือว่าจั่งใด
หมดเงิน
ถือว่าเฮ็ดส่ำนี้เนาะ หาเงินต่ออีก เห็น ได้เงินแล้วจึงเฮ็ดใหม่ ก็มื้อหน้าก็เจ้าก็ขึ้นมาอยู่เฮือนหลังนี้แล้ววะ
แม่นละ
แม่นบ่ ก็อยู่นำอ้าย อยู่นำนั่นเนาะ แม่น แต่ว่าอ้ายเพิ่นเอา คันเมียขึ้นมาอยู่เฮือนนี่ก็อยู่นำกันเป็นเฮือนใหญ่เฮือนนั่นน่ะหั้นแหละท่านผู้ชม นอกจากเพิ่นสร้างครอบครัวมื้อหน้าจั่งได้ออกไปอีกเนาะ เจ้าสร้างครอบครัวมื้อหน้าจั่งได้ออกไปอีกเนาะ ผู้บ่าวได้แล้วบ่ ผู้บ่าวเดี๋ยวนี้ บ่มีเนาะ แม่นบ่
แม่น
<laughs> ยังโสดว่าซั่นซะเนาะ สาวหม่อมยังโสด เพิ่นว่ายังบ่มี
ต้มไก่
ไก่คันดุอีหลี โอ้ ต้มเด้เนาะ
ต้มกินตอนเช้า
<laughs> ถือว่าสรุปแล้วเรื่องเฮือนก็ถือว่าเป็นเฮือนอ้ายเพิ่นท่านผู้ชม คันแล้วเฮือนหลังนี้ก็ให้อ้ายอีกผู้หนึ่งอีกบ่ แม่นบ่
ยังหลายคนนะ
สมมุติว่าผู้หนึ่งเอาเมียมาอยู่เฮือนก็ได้อยู่เฮือนหลังนี้อีกเนาะ เฮือนหลังเก่านี้ ก็ผู้ใดมีเงินมีคำก็เฮ็ดเฮือนหลังใหม่อีก เพราะว่าสี่คนพุ้นนะ ฮีตเผ่าบลูนี่เอาเมียมาเฮือนนี่เนาะ สู่ก็ได้บ่
สู่ก็ได้
แต่สมัยใหม่ละอยากเริ่มเปลี่ยนแล้วในเมือง ถ้าอยู่ในบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ถือว่าเอาแล้วส่วนหลายอยู่ เอามาเฮือนเนาะ
เอามาเฮือนนะ
เจ้าคือกัน กันว่าเอาอันผัวชนเผ่าบลูก็ได้ไปอยู่นำผัวแม่นบ่ คันสิว่าเพิ่นแต่งงานกับคนชนเผ่าบลูนะ เพราะว่าน้องม่อมนี่ก็เป็นคนชนเผ่าบลูคือกันแม่นแล้ววะ เผ่าบลู เผ่าบลู คันว่าง่ายว่าคนลาวเทิงเฮานี่แหละ แต่ว่าส่วนหลายคำว่าลาวเทิงเพิ่นหยุดใช้แล้วนะซุมื้อนี้ บ่ได้ไปไสเลยเนาะมื้อนี้เนาะ พักผ่อน บ่สบาย โอ้ เอา น้องเพิ่นพักผ่อน เฮาก็มา อาจจะบ่อยู่โดนนั่นแหละ มื้อนี้ก็จะมาจอบมานั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็กลับไปแหละ เอาท่านผู้ชม ถึงเวลาละ เดี๋ยวสิมอบเงินให้กับอันน้องม่อมเพิ่นก่อน เพราะว่าเฮามานั่งนี่ก็โดนเติบแล้ว น้องเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชม เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวเนาะ คนออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตากแดดนั่นก็สิบ่สบายเนาะ เป็นไข้ ก็สิพอดีแล้ว สิมอบเงินให้เพิ่นซื้อยุงซื้อยา ซื้ออยู่ซื้อกินพร้อมเลยเนาะ เพราะว่าบ่สบายเด้ สบายเฮาอยากกินหยังก็อาจจะได้กินตามใจ 1,500 บาทท่านผู้ชม เลทเงินมื้อนี้เปลี่ยนอยู่นอก เปลี่ยนอยู่ธนาคารนะ 1,500 บาทก็ 800,000 กว่า 800,000 กว่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 800,000 กว่า เอาไว้ให้น้องกิน ซื้ออยู่ แล้วก็ไปทำบุญ เพราะว่าวันที่ 8 นี่มีบุญเนาะ ไปทำบุญไปเที่ยวว่าซั่นซะเนาะ น้องม่อม ได้ไปบ่หรือบ่ได้ไปเนาะ เบิ่งตัวจริงแล้วแต่เจ้าแหละ ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
คันว่าบ่เศร้าบ่สบายบ่ไป
คันบ่ดีไข้แล้วบ่ไปเนาะ เอาแล้วแต่เจ้าดอก อยากไปก็ไป อยาก มอบก่อน ยับเข้ามาละ ขอบคุณก่อนเด้อ ขอบคุณก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อ้าว ถามความรู้สึกน้องม่อมก่อน <coughs> เป็นจั่งใด ดีใจบ่ได้เงินแล้ว
ดีใจ
เอา ขอบคุณเพิ่นอีกครั้งแน่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ให้ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นว่า ขอบคุณอ้ายหลาย บ่าวจ่อยก็ขอบคุณหลายๆ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวจ่อย ให้บ่าวจ่อยเป็นสะพานบุญอีกครั้งเนาะ ที่ไว้วางใจบ่าวจ่อย ก็เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกกีบก็ครบต้องเนาะ ถูกต้อง ครบเรียบร้อย ฮอดมือน้องเรียบร้อย ก็ขอบคุณอีกครั้งที่ไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เป็นสะพานบุญ นี่ก็ให้น้องม่อมเพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัว ใช้จ่ายในครอบครัว ยามเจ็บเป็นเจ็บไข้ได้หนาว ถือว่าใช้ในความจำเป็นในครอบครัวนั่นแหละ ว่าซั่นซะเนาะ น้องม่อมเนาะ บ่สบายแน่เด้ ก็ได้ซื้อนั่นซื้อนี่นะ ว่าบ่สบายไอให้เบิ่งอะเนาะบัดนี้ โอ้ ของบรรยากาศในเฮือนในบ้านเพิ่นท่านผู้ชม คนก็น่าจะบ่ได้อยู่ละ ชาวบ้านก็ไปไฮ่ไปสวนหมดแล้ว ช่วงนี้ช่วงเสียหญ้าไฮ่ ไก่นี่ขันดีอีหลี พอดีต้มเนาะไก่เนาะ <laughs> พ่อแม่อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
อยู่
อยู่เนาะ มีแต่ผู้ใดไปไฮ่ มีบ่คนไปไฮ่มื้อนี้
อ้ายไปไฮ่
อ้ายเนาะ โอ้ จักอ้ายผู้ได้เมียนั่นล่ะวะ ผู้เจ้าของเฮือนนี่นะวะ บ่ เพิ่นได้ลูกจักคนแหละ ยังบ่ โอ้ เอาดนแล้วบ่ สร้างครอบครัวดนแล้วบ่วะ
ดนแล้ว
แต่บ่ได้บ่ แต่บ่ได้ลูกเนาะ มันก็บางเทื่อเขาอาจจะยังบ่พร้อมบ่ หรือว่าหยังแหละ อ้าว ท่านผู้ชม ถึงเวลาแล้ว สวยแล้วเนาะ สิได้กลับแล้วบัดนี้ น้องม่อมเพิ่นก็บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่เนาะ ตามเบิ่งนี่นางหิวข้าว งามได๋ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้แฮงงาม แฮงงามกว่าเก่า ยิ้มแหน่เด้อน้องม่อมเด้อ ยิ้มให้ FC เพิ่นแหน่ได๋ บ่าวจ่อยสิได้กลับแล้วล่ะบัดนี้ พุ้นละ คันน้องเพิ่นอยู่ดีมีแฮงก็ไปพบกันอยู่งานบุญบ้านพุ้นละ จักบ่าวจ่อยสิมีเวลาอยู่บ่เนาะ สิได้พบพ้อกันบ่ในงานหั้นนะ แต่ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งดอกหั้นนะ บางเทื่อน้องเพิ่นมาทำบุญแล้วก็กลับก็มีเนาะ วันที่ 8 ท่านผู้ชม บุญบั้งไฟบ้านบ่าวจ่อยเนาะ เป็นบุญสุดท้ายของปีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อ วันที่ 8 ท่านผู้ชม วันที่ 8 นี่เนาะ มาเบิ่งบุญบั้งไฟบ้านบ่าวจ่อยเพิ่นหลิ้นแนวใด ฮู้แต่ว่าเทศกาลจับจูด จับจูด เพราะว่าบุญบ้านบ่าวจ่อยนี่นะ คือว่าม่วนนะ สายมันสายม่วนนะ ถือว่ามาอยู่นี่แหละ จูดบั้งไฟก็จับจูดขึ้นเลย มันจะมีดอกตำนานจับจูด ถือว่าอยู่นี่แหละ อยู่ในบ้านบ่าวจ่อยเองแหละ จับจูดบั้งไฟนี่ บ่มีการ มีหางแต่ว่าจับจูดเอาเนาะ เอาละ อันนี้เว้าสู่ฟังท่านผู้ชม เพราะว่าท่านใดอยากมาเที่ยวมานะก็มาได้เนาะ เป็นวันที่ 8 ท่านผู้ชม บุญบ้านบ่าวจ่อย คันน้องม่อมเพิ่นยังอยากไปหลิ้นเนาะ อยากไปเบิ่งเพิ่นว่า เอาละ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ มื้อใดสิมีโอกาสมาหาน้องม่อมอีกก็ติดตามต่อไปท่านผู้ชม หรือผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากมีจิตน้ำใจ อยากส่ง อยากฝากสิ่งของหรือไม่มาหยังก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็ติดต่อมาทางช่องทางเฮาเนาะ ทักเข้าไปที่ไลน์หรือว่า Messenger ทางแฟนเพจ แล้วก็ Facebook ส่วนโตเนาะ ท่านผู้ชมก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ ทักทายเข้ามาคุยมาโอ้ลมมาถามกันได้ท่านผู้ชม ถ้าบ่าวจ่อยว่างก็ตอบเนาะ แต่บางทีคันบ่ว่างก็คือออกไปต่างหมู่บ้าน ออกไปชนบทท่านผู้ชม บ่มีสัญญาณเนาะ เอาละ บ่เป็นการซักเสียเวลาเนาะ เพราะอันคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี น้องม่อมสบายดีนะ
สบายดี
บ๊ายบายเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม